เจ้าชายและนายชนะเนี่ยได้ขี่ม้าออกผ่านประตูเมืองที่ชื่อว่าพญาบาลทวาร ประตูนั้นสูงใหญ่และมีบานหนักต้องใช้คนนับร้อยจึงจะสามารถเปิดประตูได้ เป็นคราวเคราะห์ที่เคราะห์ดีที่ประตูยังเปิดอยู่ เจ้าชายขับม้าออกจากกรุงกบิลพัสไปโดยไม่มีอะไรกีดขวาง เจ้าชายออกบรรพชาเมื่อพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า ปี มีพระชายาที่น่ารัก มีพระกุมารน้อยในวันนั้นเอง พระองค์ประทับอยู่ในกองทอง กองแก้ว พร้อมด้วยวัตถุสมบัติและบริวารสมบัติต้องประสงค์จำนงใดต้องก็จะได้สมพระทัยทุกประการ ถือว่าตามโลกีวิสัยแล้วเนี่ยเจ้าชายก็เป็นผู้ที่มีความสุขสมบูรณ์ยอดเยี่ยม จะหาเจ้าชายใดในโลกในสมัยนั้นนี่เปรียบเทียบมิได้ แต่พระองค์ก็ทรงเห็นความไม่แน่นอน ความแปรปรวนของสังขารร่างกาย อันเป็นทุกข์ใหญ่หลวงของมนุษย์ ซึ่งพระองค์จะต้องปรง จะต้องประสบความสุขทั้งหลายดูไม่เป็นแก่นสาร ก็คือความสุขที่พระองค์ได้รับอยู่เนี่ย มันก็ทำให้ถูกมองว่าไม่เป็นแก่นสาร เพราะผู้รับเนี่ยไม่แน่นอนเสียแล้ว จะสะสมทรัพย์เอาไว้เพื่อประสงค์อันใด ทรงอยากให้พระองค์เนี่ยตัวพระองค์เนี่ยเป็นแก่นสาร พ้นเสียจากความชรามรณะก่อนที่จะหาความสุขต่อไป พระองค์ไม่ประมาทและมีความเพียรแก่กล้า ตัดใจสละความสุขเพื่อค้นหาทางที่ทำให้พระองค์และชนทั้งหลายไม่มีความทุกข์ ดุจคำของนางกีสาโคตมี พระองค์ออกบรรพชาแล้วท่ามกลางความสุขที่พระองค์ต้องจากไป ตอนนี้ม้าของเจ้าชายสิทธัตถะและก็ม้าของนายชนะนะครับ ตามเรื่องจากตำนานที่ผมนำมาม้าสองตัว แต่ว่าที่เราเห็นในรูปภาพในอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นม้าตัวเดียวนายฉันทะชนะนี่เกาะไป เพราะฉะนั้นเอ่อเราไม่สนใจเรื่องปุคลาธิฐาน แต่สนใจว่าสิ่งที่พระองค์สละมานี้คือความสุขที่ไม่สามารถมีได้ในยุคนั้น พระราชาทั้งหลายก็ไม่สามารถมีความสุขได้สมดังทุกอย่างเหมือนกับชื่อว่าสิทธัตถะก็คือว่าต้องการอะไรได้หมด ทีนี้ในเมื่อพระองค์ออกบวชแล้วก็ตอนนี้เนี่ยพ้นประตูเมืองมาแล้วเนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือเมื่อพ้นประตูเมืองออกมาแล้ว เจ้าชายก็กลับหันไปดูเมืองกบิลพัสอีกครั้งหนึ่ง เพราะไม่แน่พระทัยว่าจะได้กลับมาเห็นอีกหรือไม่ เจ้าชายได้ให้คำปฏิญาณต่อเทพยดาที่รักษาเมืองว่าถ้าข้าพเจ้าไม่สำเร็จเป็นพระบรมศาสดายัง ที่จิตที่เป็นทุกข์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายนี่ให้สิ้นไปได้แล้วไซก็จะไม่ขอกลับมาสู่กรุงกบิลพัสอีกนี่คือคำปฏิญาณหรือคำตั้งสัจจะของเจ้าชายสิทธัตถะก่อนจะที่ก่อนที่จะเดินทางออกจากกรุงกบิลพัสก็คือก่อนที่จะจากกรุงกบิลพัสไปไม่รู้ว่าจะไกลไม่รู้ว่าจะใกล้ไม่รู้ว่าจะนานหรือไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาอีกหรือไม่แต่สิ่งที่พระองค์ตั้งปณิธานเอาไว้ก็คือว่าถ้าไม่สำเร็จไม่มีไม่พบทางที่จะพ้นทุกข์จากจิตที่จมอยู่ในความทุกข์ในการเปลี่ยนแปลงนี้แล้วไซก็จะไม่กลับมาซึ่งก็หมายความว่าถ้าสำเร็จแล้วพระองค์จะกลับมาอย่างแน่นอนเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็โปรดติดตามตอนต่อไปครับ